ไส้หมูสับแน่นๆแน่นๆเนี่ย นี่นะจ๊ะมากินเลย ต้องรีบกินนะจ๊ะไว้นานไม่ได้มันจะเย็นไม่อร่อย มาแล้วใครจะกินรีบมานะจ๊ะ โอ้ยคนมากิน กี่คน อืม กินกับกาแฟนะจ๊ะกาแฟกาแฟ กาแฟอยู่ในแก้วนี้ เราก็จะกินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เพื่อนๆเห็นกาแฟไหมเห็นกาแฟไหม นี่นะกาแฟ มานะคะ เชิญทุกท่านเลยค่ะ อืมดวงตาไม่ชอบกินซาลาเปาเหรอ อืมกินซาลาเปาซาลาเปา อร่อยนะจ๊ะซาลาเปาเห็นไหม นี่นะ โอ้ยหมูสับเน้นๆเลยหมูสับไส้หมูสับนะจ๊ะ กิน กินให้ดูอร่อยอร่อยอร่อยมาก อร่อยไหมอร่อยเนี่ย หมูเน้นๆ ขอบคุณนะคะถ้าใครเข้ามาชม ขอบพระคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอสักสิบไลค์จะได้ไหมคะ ห้านาทีพอเพื่อนๆคนไหนที่มากินนะคะ ซาลาเปา อะไรอะ เดี๋ยวอีกนาทีหนึ่งก็ลงแล้วนะจ๊ะ ไม่เดี๋ยวซาลาเปามันจะเย็นเนาะ ไม่อร่อย ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ เชิญจ้า เชิญจ้า มากินซาลาเปาอร่อยอร่อยนะจ้า เดี๋ยวถ้าอีก อีกหนึ่งนาทีไปแล้วนะจ๊ะ ดูเนื้อแน่นๆอร่อย ดวงตาไม่มาเลยนะคะ ขอสิบ ไลค์ไม่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ คนที่เข้ามาดูย้อนหลังให้ก็ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะ เดี๋ยวบ๊ายบายแล้วนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาเยี่ยมชม บ๊ายบาย เจอกันครั้งต่อไปนะจ๊ะ ดูว่าจะกินอะไรต่อไป บ๊ายบาย